สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นข้างบ้าน story นะครับ ข้างบ้านของเราตอนนี้ก็คิดว่าจะทำผักแบบ vertical farm นะครับ ผักแบบ vertical farm คืออะไร ผัก vertical farm ก็คือการปลูกผักแบบแนวตั้ง ว่าง่ายๆ คือสิ่งที่ผมกำลังจะทำเนี่ยก็คือการที่ปลูกผักข้างกำแพงหรือริมรั้วนั่นเอง แล้วก็ทำเป็นแนวตั้งขึ้นไปนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ ซึ่งปัญหาของเรานะครับที่เราเจอกันก็คือว่าเราชอบทำกับข้าวกินเองนะครับ ซึ่งการทำกับข้าวกินเองเนี่ยสิ่งที่เราเจอประจำเลยคือซื้อผักชีมาผักชีก็เน่าเร็วซะเหลือเกินนะครับ ต้นหอมโอเคอยู่ได้นานหน่อย แต่ประเด็นคือการแช่ในตู้เย็นมันก็เน่าเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่เน่า เพราะฉะนั้นการที่เราทำข้างบ้าน story อันนี้นะครับ เราก็จะปลูกผักเกี่ยวกับพวกผักสวนครัวด้วย แล้วก็ผักอื่นๆอีกมากมาย เพื่อที่ 1 เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ 2 ก็คือเราจะได้ไม่ต้องเก็บในตู้เย็น 3 คือมันจะได้ไม่เน่านะครับ เวลาเราอยากได้อะเราก็ไปเด็ดมาเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างบ้าน story EP นี้เราจะทำยังไงกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นข้างบ้านของเรานะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้างบ้านของเราเนี่ยพื้นที่เนี่ยเหลือเต็มไปหมดเลย แล้วก็มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ เรามาลองทำให้มันเป็น vertical farm ดูนะครับ ก็คือเราจะเอาต้นไม้เนี่ยหรือกระถางเนี่ยปีนขึ้นกำแพงยังไง เดี๋ยวลองมาดีไซน์ดูนะครับ ว่าจะทำประมาณเนี้ยแล้วโอเคหรือเปล่า โอเคนะครับ อันนี้ก็คือกระถางที่เราจะเอามาใช้แขวนตามกำแพงนะครับ ว่า ในรูปแบบจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ทางทีมเราก็ได้ดีไซน์วิธีการที่จะ ใช้ 3D printer นะครับ นี่อันนี้ก็คือ 3D printer ในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เกาะกับกำแพงเกาะกับ กระถางได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาปริ้นตัวนี้เยอะๆกันเลย เพราะว่าเราน่าจะต้องใช้หลายตัว โอเคนะครับ ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือเราเซตท่อ จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 3 ชุดนะครับ มี 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วเราก็เดินท่อด้านหลังเป็นท่อ PE เพื่อที่จะทำน้ำหยดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวกระถางแล้วก็เกี่ยว แล้วก็เกี่ยว พอใส่ดินปุ๊บเนี่ยมันก็จะแข็งแรงไม่หล่นอะไรมากมายนะครับ โอเคก็ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำระบบน้ำหยดกันก็คือใน1ล็อกเนี่ยจะหยดน้ำกี่วิกี่อะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในคลิปนี้ก็นี่ระบบ แขวนระบบท่อเราเดินไว้เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ